ปื๊ดว่ะจวดว่ะจวดจวดโอ้ยตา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 ย โอ้โห อย่างกับแฟบ กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวปลากัดที่น่ารักทุกท่านนะครับพบกับผมอีกแล้วเฮียหมานะครับเฮียหมา Jasmine Betta Farm นะครับฟาร์มปลากัดเมืองหมอแคนแดนอีสานนะครับหนึ่งในทีมงาน300และลูกศิษย์อาจารย์น้อยกับพี่ภรคนสวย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 นะจ๊ะ หายใจแทบไม่ทันนะฮะนี่แต่งเป็นเพลงแรปได้เลยนะครับโอเคนะฮะก็ดู teaser ดู title ไปแล้วนะครับวันนี้ก็ มี inbox นะครับทั้งใน Facebook นะครับใน YouTube นะครับแล้วก็ใน Direct IG นะครับสอบถามเข้ามาเยอะมากเลยนะครับเกี่ยวกับวิธีการทำน้ำหมักของเฮียหมานะครับว่าใช้เป็นยังไงทำยังไงใช้ยังไงนู่นนั่นนี่บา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 นะครับใช้กับปลาแบบไหนได้บ้างอะไรยังไงนะครับวันนี้ก็เฮียหมาเนี่ย มา rerun คลิปนะครับทำใหม่ให้ดูเลยนะครับก็เป็นน้ำหมักนะครับสูตรในแบบฉบับของเฮียหมา Jasmine Betta Farm นะครับที่ใช้ในฟาร์มนะครับทั้งหมดเลย นะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวแนะนำอุปกรณ์นะครับส่วนผสมก่อนกันดีกว่านะจ๊ะ ไม่ได้ไม่ได้ถ้าขาดตัวนี้ไปนะครับใครที่ดูมานานแล้วหรือว่าเพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับให้เฮียหมาด้วยนะจ๊ะสำหรับคนที่ยังไม่กดก็อย่าใจร้ายใจดำกันเลยนะจ๊ะตัวนี้กดให้ด้วยนะครับอ้าวไปดูอุปกรณ์กันดีกว่านะครับไปดูว่าเฮียหมาใช้อะไรบ้างนะครับสำหรับน้ำหมักสูตรนี้นะครับก็ เฮียหมาเนี่ยมีรุ่นน้องที่เรียนอยู่ม.ขนะครับคณะเกษตรนะครับก็เขาทำการวิจัยในเรื่องของสารแทนนินมานะครับก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงจะพัดจะพูมาก็มา รวมๆกันผสมปนเปกันนะครับให้น้องเขาช่วยวิจัยนะครับแล้วก็เฮียหมาก็ทดลองใช้นะครับก็
Okay.
ผสมผสานกันมาจนออกมาเป็นสูตรนี้นะครับเป็นวัตถุดิบพื้นบ้านนะครับที่หาได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับแล้วก็วิธีทำเนี่ยแสนง่ายแสนง่ายนะครับแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานั้นเกินคาดจริงๆนะจ๊ะใส่ปลาสีไหลเข้าโอ้โหสีไหลเข้าแบบอย่างเต็มเลยอะสีอย่างดีเลยใส่ปลาสีไหลออกอะลอกโคตรดีเลยนะครับตัวนี้ลอกยันใสเลยนะจ๊ะตัวนี้ โอเคไปดูวัสดุกันนะครับแน่นอนนะครับน้ำหมักภูมิ นะครับภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับก็ต้องนี่เลยครับ ใบหูกวาง นะครับ ใบหูกวางนะครับเป็นใบหูกวางแห้งสนิทแห้งจริงๆนะครับแห้งแค่ไหนนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกัน นะฮะ แห้งแบบนี้นะครับ ต้องแห้งสนิทจริงๆนะครับก็ใบหูกวางคัดนิดนึงนะครับแล้วก็ อย่างแรกเป็นใบหูกวางอย่างที่สองนะครับ เพื่อนๆอาจจะงงเอ๊ะอะไรวะนี่คือใบตองนะครับจาก กล้วยน้ำว้านะครับต้นกล้วยน้ำว้านะครับใบตองแห้งนะครับแห้งสนิทไหม แห้งสนิทนะครับต้องแห้งสนิทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นใบตองนะครับจากต้นกล้วยน้ำว้านะครับตัวนี้
Okay.
ก็เฮียหมาเคยใช้กล้วยอย่างอื่นอยู่ยางมันเยอะนะครับก็เป็นกล้วยน้ำว้าเนี่ยครับตัวนี้ตากแดดแล้วเวลาเอาไปทำเนี่ยมันยางมันน้อยสุดนะครับแล้วก็ คีแมนนะครับของน้ำหมักอันนี้ก็คือนี่เลยครับ เห็นกันหรือเปล่า ใช่แล้วครับ มันคือสีเสียดนะครับ สีเสียดฝอยนี่แหละที่เราแบบใช้ทำน้ำหมักปลาอะไรเนี่ยนะครับรวมกันนะครับวัตถุดิบไม่ใช่วัสดุดิวัตถุดิบหลักๆนะครับก็จะมี3ชนิดด้วยกันนะครับใบหูกวางนะครับแห้งสนิทนะครับ ก็ย้ำว่าแห้งสนิทนะครับตัวนี้ใบตองแห้งนะครับจาก ต้นกล้วยน้ำว้านะครับแล้วก็สีเสียดนะครับโอเคก็ปริมาณนะครับก็เดี๋ยวไปดู วิธีทำดีกว่าปริมาณเดี๋ยวไปบอกตอนใส่เลยนะครับตัวนี้ก็โอเคไปดูกัน โอเคครับแล้วก็นี่คือวัตถุดิบของเราทั้งหมดนะครับก็จะเพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็น หม้อต้มน้ำนะครับเป็นน้ำสะอาดนะครับ ประมาณ5ลิตรนะครับ แนะนำนะครับให้เป็นน้ำสะอาดปราศจากคลอรีนนะครับต้อง ไม่มีคลอรีนนะครับตัวนี้เฮียหมาใช้เป็นน้ำกดตู้นะครับก็หยอดไป5บาทนะครับเอามาตั้งนะครับ5ลิตรนะครับมันลิตรละบาท ก็เฮียหมาสังเกตจากหม้อแล้วกันว่าผ่านกำศึกมาค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับตั้งน้ำให้ร้อนนะครับก็เกือบเกือบเดือดแล้วกันนะครับตัวนี้ก็ตอนนี้ค่อนข้างร้อนมากๆแล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของปริมาณนะครับส่วนผสมที่เฮียหมาใช้นะครับก็อันดับแรกเลยก็จะเป็นใบตองนะครับก็จะประมาณ เนี่ยครับ1กำมือประมาณนี้นะครับไม่รู้กี่ใบกะกะเอานะครับ1กำมือนะครับประมาณนี้นะครับก็ใบหูกวางนะครับขนาดประมาณเท่าฝ่ามือนะครับประมาณ8ใบนะครับ8ถึง9ใบนะครับ
Okay.
ก็เฮียหมาคัดมาแล้วนะครับก็จะประมาณ 8-9 ใบ8ใบนี่แหละเฮียหมาใช้นะครับแล้วก็สีเสียดนะครับสีเสียดฝอยที่เฮียหมาใช้นะครับก็ปริมาณนะครับครึ่งหนึ่งนะครับของไอ้ ไอ้แก้วกาแฟเซเว่นเนี่ย
Okay.
ครึ่งนึงนะครับใช้ประมาณนี้ถึงขอบที่มันใส่น้ำนะครับก็ใช้แค่นี้นะครับก็ ตั้งน้ำนะครับให้เดือดเกือบเดือดเลยแหละร้อนๆเลยแหละ ร้อนยังจิ้มนิ้วโอ้ร้อนแล้วโอเคนะครับก็ใส่ส่วนผสมแรกนะครับก็จะเป็นใบตอง นะครับ เป็นใบตองแห้งนะครับ ใส่ไปก่อน นะครับกดให้จมนะครับตัวนี้กดให้มันเปียกให้ทั่วก่อนนะครับพอเดี๋ยวเวลาต้มไปสักพักหนึ่งนะครับมันจะจมลงไป นะครับใส่เป็น ใบตองแห้งนะครับกับใบหูกวางนะครับก่อนนะครับ ย้ำนะครับว่าน้ำต้องร้อนนะครับอันนี้น้ำมันร้อน ร้อนจี่แล้วแหละ นะครับใส่2อย่างนี้ลงไปก่อนนะครับแล้วก็ ต้มนะครับไปประมาณสัก10นาทีนะครับ10นาทีหรือประมาณ10นาทีนี่แหละ คิดว่านะไม่เคยจับเวลาทีนะครับเอาง่ายๆก็ให้มันจมลงไปอะครับมันจะค่อยๆจมลงไปเนาะตัวเนี้ย พอต้มไปสักพักหนึ่งพอส่วนผสม2อย่างนี้นะครับใบตองแห้งกับใบหูกวางเริ่มจมนะครับ <coughs> เฮียหมาก็จะใส่สีเสียดนะครับตามลงไปนะครับแล้วก็จะลดไฟลงนะครับให้เหลือไฟปานกลางนะครับค่อนไปอ่อนนะครับตัวนี้ตอนนี้ก็เปิดไฟแรงเลยนะครับต้มไปก่อนนะครับนี่น้ำมันร้อนเลยเดี๋ยวก็เดือดแล้วแหละสักหน่อยนึง นะฮะกดลงไปหน่อยก็ได้นะครับตัวนี้เพื่อย่นระยะเวลานะครับเพราะถ้ามันไม่จมลงไปหรือถ้าเราไม่กดนะครับมันก็จะลอยฟูฟ่องพอน้ำเดือดขึ้นมาปุ๊บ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 โอ้โหกระจายไปทั่วเลยนะฮะเฮียหมาเจอแล้วนะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวต้มไปสักแป๊บนึงก่อนเร่งไฟก่อนเอาเดี๋ยว โอ้เร่งไฟดิไม่ใช่ดับไฟ นะฮะ โอเคเดี๋ยวเฮียหมาข้ามไปตอน น้ำเดือดแล้วดีกว่านะครับตัวนี้ โอเคครับก็หลังจากที่น้ำเดือดเรียบร้อยนะครับก็หมั่นคอย กดส่วนผสมลงไปด้วยนะครับตัวนี้หมายความว่ามันน้ำมันจะลอยดันให้ลอยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากต้มไปประมาณ7นาทีนะครับน้ำเดือดแล้วนะฮะเห็นไหมฮะเดือดปุดๆๆเลยนะฮะถ้าไม่เชื่อนะครับเอามือจุ่มดูได้นะครับว่ามันเดือดหรือยังนะครับลองดูนะฮะ <laughs> เยี่ยมมาเขาผ่านนะครับก็สีน้ำนะครับก็จะเริ่มเปลี่ยนนะครับตอนนี้ก็จะเป็นสี น้ำตาลอ่อนๆแล้วนะครับตาม สีของวัตถุดิบทั้งสองอย่างนะครับก็จะเป็นใบหูกวางกับ ใบตองแห้งนะครับจากต้นกล้วยน้ำว้านะครับก็เนี่ยเห็นไหมฮะเห็นไหมครับท่านผู้ชม
Okay.
เริ่มเป็นสีเหลืองๆอ่อนๆสีทองแล้วตอนนี้ นะครับ ก็ให้ทำการ นะครับลดไฟลงนะครับจากไฟแรงนะครับก็จะเหลือไฟอ่อนนะครับเฮียหมาก็ลดไฟลงเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการใส่สีเสียดลงไปนะครับ ก็ประมาณ1กำมือนี่แหละกำมือแน่นๆนะครับประมาณลูกเทนนิสอ่ะ มั้งนะ แล้วก็กดลงหน่อยนะครับ แล้วก็ เนี่ยพอใส่สีเสียดเข้าไปปุ๊บสีมันจะเข้มขึ้นทันทีนะครับ จะสังเกตได้เลยว่า สีนี่จัดจ้านขึ้นแล้วนะครับแล้วก็พอเราใส่สีเสียดลงไปนะครับมวลน้ำ นะครับผมใช้คำนี้นะครับมวลน้ำนะครับ มันจะหนาแน่นขึ้นนะครับแล้ว พอเราต้มไปสักพักหนึ่งนะครับ ยิ่งไอตัวสีเสียดเนี่ยผสมละลายกับน้ำไปเรื่อยๆนะครับน้ำของเราเนี่ยก็จะมีลักษณะที่หนักขึ้นนะครับเพราะว่า
Okay.
ไอสารแทนนินในทั้ง3ตัวนี้มันเป็นสารตกตะกอนนะครับเป็นสารหนักตกตะกอนนะครับจะทำให้ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยเริ่ม จมลงไปนะครับเราก็จะตั้งน้ำทิ้งไว้อย่างนี้นะครับประมาณสัก20 นาทีนะครับถึง 30 นาทีนะครับเปิดไฟอ่อนๆไว้นะครับ
Okay.
ต้มไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ ก็ สาเหตุที่ต้องต้มนะครับหนึ่งเลยก็คือ พาสเจอร์ไลซ์นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแบคทีเรียเชื้อโรคอะไรต่างๆนะครับที่มากับวัตถุดิบของเราทั้ง3ชนิดที่เรามองไม่เห็นนะครับก็โดนความร้อนที่100องศาขึ้นไปเนี่ยนะครับก็ทำให้เชื้อแบคทีเรียหลายๆตัวเนี่ยตายลงได้นะครับ
Okay.
อันนี้คือวิธีอันนี้คือข้อแรกนะครับสาเหตุที่2นะครับเพื่อย่นระยะเวลานะครับปกติเนี่ยคนทั่วไปเขาก็จะเอาใส่ถังไว้ธรรมดาเปิดใส่ออกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ประมาณวัน2วันนะครับถึงจะใช้ได้แต่ของเราเนี่ย30 นาทีสามารถใช้งานได้เลยนะครับก็เป็นการย่นระยะเวลาลงนะครับแล้วก็อันที่3นะครับ สารแทนนินนะครับ เนื่องจากมันเป็นสารหนักตกตะกอน นะครับการถูกความร้อนนะครับเนี่ย มันจะทำให้ไอ้วัตถุดิบทั้ง3อย่างเนี้ยคายสารแทนนินนะครับออกมาได้เยอะกว่าที่เราเอาไปแช่น้ำไว้ปกติหรือแช่น้ำเปิดออกไว้นะครับออกมาได้เยอะกว่าประมาณ3เท่าตัวนะครับอันนี้ก็เป็นน้องๆนักศึกษาเขาวิจัยออกมานะครับว่าการทำแบบนี้จะได้สารแทนนินเนี่ยที่เข้มข้นกว่าค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ
Okay.
เราก็จะ นี่นะฮะต้มทิ้งไว้อย่างนี้นะครับประมาณสัก20นาทีนะครับ ก็หมั่นเดินมาดูด้วยนิดนึงนะครับเพราะว่าบางที มันเดือดขึ้นมาอีกเราก็หรี่ไฟลงนะครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวไปดูตอน20นาทีแล้วดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลากันเลย โอเคครับก็หลังจากเปิดนะครับไฟอ่อนๆทิ้งไว้ประมาณ20กว่านาทีนะครับก็เนี่ยครับสีของน้ำคือ เป็นช็อกโกแลตเลยนะตอนนี้เป็นสีช็อกโกแลตเข้มๆเลยเป็น dark chocolate เลย นะครับเฮียหมาก็จะทำการนะครับปิดไฟนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นแบบนี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวเราจะมากรองเอาส่วนผสมออกเอากรองเอาวัตถุดิบออกนะครับตัวนี้แล้วก็เราก็จะไปทำในขั้นตอนต่อไปนะครับก็เดี๋ยวไปดูตอนที่มันหายร้อนแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะจ๊ะไปโอเคครับก็หลังจากที่เราพักนะครับจนน้ำหมักเนี่ยอุณหภูมิเย็นลงแล้วนะครับเราก็จะมาทำการนะครับ
Okay.
กรองเอาเศษนะครับพวกใบหูกวางใบตองแห้งแล้วก็สีเสียดออกนะครับก็ จะเฮียหมาเตรียมถังเป็นถัง12 ลิตรไว้นะครับแล้วก็เป็นกระชอนตาละเอียดนะครับ ก่อนที่เราจะกรองลงไปนะครับก็นี่เลยครับ อีกหนึ่งตัวนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือ TC ไมซิน500 มิลลิกรัมนะครับเฮียหมาจะใช้1เม็ดนะครับต่อน้ำ1ถังนะครับก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ1เม็ด
Okay.
แกะเอาแต่ผงข้างในมานะตัวนี้นะครับแล้วก็ นี่เลยนะครับ กรอง นะครับ เอาเศษ ใบหูกวางเศษ สังเกตดูนะฮะว่าน้ำนะครับ เป็นสีช็อกโกแลตเลยนะครับตัวนี้ เข้มข้นมาก นะครับ โอ้เดี๋ยวแม่โถ เดี๋ยวทุ่มด้วยโพเดียมเลย นะฮะโอเค เรียบร้อยนะครับตัวนี้ แล้วก็นะครับ น้ำมันจะได้ประมาณ4 ลิตรครึ่งนะครับ ให้เราทำการนะครับ เฮียหมามีน้ำสะอาดอีกนะครับอีก6 ลิตรนะครับ ใส่เป็นผสมเข้าไปเลย นะครับ เรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น น้ำหมักในสูตรของเรานะครับก็เข้มข้นเลยนะครับ confirm ว่าเข้มข้นน่าดูนะครับก็สีจะเป็นยังไงนะครับ สีเป็นยังไงเดี๋ยวเฮียหมาเอาไป ให้ดูใกล้ๆให้ ขยับกล้องนิดนึง นะครับสีของน้ำหมักของเรานะครับเป็นสีช็อกโกแลตเข้มข้นมากนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำให้ผสมน้ำ นะครับ
Okay.
4 อัตรา4ส่วนต่อ6นะครับ4ต่อ6นะครับ มันจะเข้มข้นมากๆนะครับ เป็นสีช็อกโกแลตเลยนะครับแล้วก็วิธีนำไปใช้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเฮียหมาตัดไปวิธีการนำไปใช้ดีกว่านะครับตัวนี้ไปดูกันเลย ก็โอเคครับนี่เลยนะครับก็จะมี2โหลด้วยกันนะครับก็โหลฝั่งซ้ายนี้นะครับจะเป็นโหลที่เป็นโหลน้ำปลาเก่านะครับที่วันนี้เป็นคิวเปลี่ยนน้ำนะครับก็อยู่ได้ประมาณสัก 5-7 วันแล้วนะครับไม่ได้เปลี่ยนนะประมาณ6วันแล้วนะครับ โหลนี้นะครับเฮียหมาได้ใส่น้ำหมักไปไว้นะครับส่วนโหลนี้นะครับเป็น ใสๆเลยน้ำเปล่าสะอาดๆนะครับมีปลาว่ายอยู่ข้างในนะครับก็ วิธีการใช้นะครับเหมือนเดิมนะครับ เฮียหมาก็ใช้ไอ้เจ้าแก้วเซเว่นนี่แหละครับตัวนี้1แก้วนะครับจะใส่กระป๋องพวกนี้นะครับ ได้4กระป๋องนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าใส่1/4ของแก้วเท่านั้นก็คือ แค่นี้ นะฮะ สังเกตไหมครับว่าเนี่ยครับสีมันเริ่มจะ เข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าอันนี้ใส่นิดน้อยไปนิดนึงนะครับก็ เอาออกก่อน เดี๋ยวมันจวดลงไปนะครับ ก็ใส่เป็นเศษ1/4ของ แก้วกาแฟเซเว่นก็คือประมาณนี้นะครับ ถ้าเทียบเห็นภาพเนาะแก้วเป๊กเหล้าอ่ะ แก้วเหล้าอ่ะแก้วเป๊กอ่ะประมาณนั้นแหละ
Okay.
ประมาณนั้นนะครับ ก็ เห็นไหมครับว่าน้ำหมักสี ก็จะเริ่มเข้มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันพอมันละลายเข้ากับน้ำดีๆนะครับก็จะเป็นสีน้ำทองๆใสๆอย่างนี้นะครับส่วนถ้าอันนี้เป็นปลาสีไหลออก ใส่แค่นี้นะครับปลาสีไหลออกนะครับสีไหลออกนะครับพวกเนื้อดำๆเฮลบอย super red อะไรอย่างเงี้ยครับเลี้ยงน้ำหมักอ่อนๆเท่านั้นนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็น
Okay.
ดำมุกทองนะครับเป็นดาวเสาร์มุกทองนะครับ ถ้าสมมุติว่า โหลนี้แล้วกันนะครับเป็น สีไหลเข้านะครับ เฮียหมาจะใช้แค่ไหนนะครับเฮียหมาก็จะใส่เข้าไป ครึ่งแก้ว นะครับ ครึ่งแก้วเลยนะครับตัวนี้ครึ่งแก้วนะเมื่อกี้เราใส่ไปเศษ1/4แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราใส่เข้าไปอีก เศษ1/4นะครับก็จะเป็นเศษ2/4นะครับเราใส่เข้าไป นะครับสีของเขาเนี่ย เห็นไหมฮะ นี่คือ เศษ1/4และนี่คือเศษ2/4นะครับเศษ1/2นะครับ สีของน้ำหมักเนี่ยจะเข้มมากๆนะครับเมื่อเราใช้งานนะครับก็ น้ำหมักตัวนี้มีสารแทนนินค่อนข้างเข้มข้นสูงนะครับแนะนำให้ใส่นิดเดียวเท่านั้นนะครับไม่ต้องใส่เยอะมากมายขนาดนี้นะครับก็ อันนี้เป็นวิธีในการใช้งานนะครับในแบบฉบับของเฮียหมานะครับตัวนี้ก็ถ้าเป็นปลาสีไหลออกเฮียหมาจะใส่บางๆนะครับให้น้ำเป็นสีทองแบบนี้นะครับส่วน ปลาที่เป็นสีไหลเข้าจำพวก Galaxy Red Galaxy Yellow Galaxy ตระกูล Galaxy ตระกูลโค้ยทั้งหลายนะครับก็จะใส่เข้มกว่า ปลาที่เป็นในฝั่งของสีไหลออกนะครับ1เท่าตัวเลยนะครับ
Okay.
แต่ ข้อเสียของมันก็มีนะครับ ข้อเสียของมันคืออะไรนะครับคือสารแทนนินเนี่ย มันเข้มข้นมากนะครับถ้า เพื่อนๆเนี่ยใส่เยอะจนเกินไปนะครับจากที่มันจะกลายเป็นผลดีนะครับอะไรที่มันมากเกินไปนะครับมันก็จะกลายเป็นผลร้ายนะครับปลาเนี่ยคึกแน่นอนเลย 3-4 วันแรกคึกมากนะครับว่ายโอ้โหชนกัดกันทั้งวันเลยนะครับพออยู่ไปสักพักหนึ่ง นะฮะคึกมากนะครับเป็นไงครับป่วยนะครับก็ใส่แค่พอดีพอดีดีกว่านะครับเฮียหมาแนะนำอย่างนี้นะครับก็ถ้าใส่เข้มมากก็ขยันเปลี่ยนน้ำหน่อยนะครับยกเว้นเป็นพวกสายกัดนะครับพวกนั้นก็จะทำให้เกล็ดของเขาเนี่ยค่อนข้างหนามากนะครับเกล็ดหนาเกล็ดกระชับขึ้นมานะครับแต่ถ้าใส่อ่อนๆนะครับเป็นสีทองๆแบบนี้น้ำสีทองๆแบบนี้นะครับก็ ประโยชน์ที่ได้มานะครับหนึ่งเลยคือปลาเนี่ยสุขภาพแข็งแรงมากนะครับกินอาหารได้เยอะนะครับแล้วก็เขาเรียกอะไรอะร่าเริงแจ่มใสอะก็คือเปิดปุ๊บพองปั๊บตลอดเวลาเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับ ถ้าเอากล้องมาส่องดูนะครับ วอร์ดนะฮะแทบจะ 100% นะครับ 99.9999999% เลยนะครับวอร์ดมีแทบทุกโหลเลยนะครับนี่คือการ เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าปลาของเฮียหมาเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงมากๆนะครับเนื่องจากว่า บอร์ดเนี่ยเป็นตัวชี้ชัดเลยนะครับว่า แล้วกอวอร์ดเนี่ยไม่ใช่กอธรรมดานะกอแบบ เต็มเลยนะเต็มโหลเลยนะตัวนี้ นะฮะ ค่อนข้างแบบ มึงจะบอร์ดเยอะไปไหนอ่ะ <laughs> โอเคนะครับก็ นี่นะฮะเป็น เคสไม่รับนะครับของเฮียหมานะครับก็สูตรนี้นะครับได้พัฒนาร่วมกับนักศึกษานะครับคณะเกษตรของวิทยาลัยมข.นะครับหรือคือวิทยาลัยขอนแก่นนะครับก็ เขาผมก็ไม่รู้หรอกเขาไปทำยังไงเขาเอาไปตรวจในห้องแลบแล้วพบว่าการทำแบบนี้ มันจะได้สารแทนนินเนี่ยที่ค่อนข้างเข้มข้นนะครับส่วนน้ำหมักเนี่ย ที่เราทำไว้เนี่ยครับเนี่ยดูนะโอ้โหสีแบบ มึงก็ dark chocolate ไปไหนนะครับ ถ้าตอนนี้ครับพอเราทำเสร็จใหม่ๆเนี่ยสีมันจะขุ่นๆสักหน่อยนะครับแต่ถ้าเราทิ้งไว้สัก 1-2 วันนะครับไอตัวที่มันเป็นตะกอนนะครับที่มันมาจากใบหูกวางเนี่ยก็คือสีช็อกโกแลตเนี่ยมันมาจากใบหูกวางนะครับมันจะค่อยๆตกตะกอนลงไปก้นถังนะครับน้ำมันก็จะใสขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
Okay.
เฮียหมาเนี่ยก่อนเปลี่ยนน้ำ1วันเนี่ยเฮียหมาก็จะทำน้ำหมักไว้อย่างนี้นะครับ1ถังนะครับเพื่อใช้ในฟาร์มนะครับก็1ถังเนี่ยใช้เปลี่ยนได้ทั้งฟาร์มเลยเป็น 200-300 โหลนะครับแล้วก็จะมีหลังบ้านอีกประมาณ400นะครับก็เฮียหมานะวันหนึ่งทำ3ถังนะครับประมาณ3ถังนะครับแล้วก็จะมีถังฟอร์มถัง20 ลิตรนะครับอยู่ข้างหน้านี้นะครับแต่เพื่อนๆไม่เห็นกันนะครับก็ ทั้งฟาร์มเนี่ยถ้าเป็นโหลอย่างนี้นะ100 โหล ข้างหลังเนี่ย120โหลนะครับก็ใช้ประมาณเกือบถังหนึ่งนะครับประมาณ3/4ของถังนะครับก็เฮียหมาก็จะทำไว้ล่วงหน้า1วันนะครับเพื่อให้สารแทนนินเนี่ยมันตกตะกอนลงไปด้านล่างแล้วเราก็ตักเอาแต่น้ำข้างบนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการดีนะครับก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะครับที่นำมาแบ่งปันเพื่อนๆกันนะครับก็มือใหม่ ก็ลองนำไปใช้ได้หรือว่ามือเก่าที่อยากลองดูนะครับก็ยินดีนะครับแบ่งปันฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับตัวนี้ก็ ตอบแทน หลายๆท่านที่ inbox เข้ามาถามด้วยนะครับว่าทำไมปลา ถึง ป่วยง่ายนู่นนั่นนี่บาบานะครับก็น้ำหมักนะครับดูอันนี้ตัวผู้นะอันนี้ตัวเมียนะ ตัวเมียนี่คือแบบ จะกัดทะลุไอ้นี่อยู่แล้ว ได้ยินเสียงแต๊กๆเลย <laughs> พุ่งใส่ตัวผู้เลยนะครับก็แข็งแรงมากนะครับปลาก็นี่แหละครับเป็นวิธีง่ายๆนะครับน้ำหมักสูตรเขาเรียกอะไรภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ จากรุ่นสู่รุ่นนะครับจากอดีตสู่ปัจจุบันเราก็พัฒนาปรับปรุงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็ใช้วิทยาศาสตร์นะครับหลักการวิทยาศาสตร์ที่ถูกต้องนะครับ 100% แล้วก็มีข้อมูลยืนยันนะครับเข้ามาช่วยเหลือนะครับในการเพาะเลี้ยงปลากัดนะครับ
Okay.
ของเฮียหมานี่ก็เป็น home breed ละกันเพื่อเป็นรายได้เสริมนะครับให้แก่เพื่อนๆทางบ้านนะครับในยุคโควิดที่เราออกไปไหนไม่ได้แบบนี้นะครับก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่เรา สามารถสร้างรายได้ให้กับ ตัวเองได้นะครับเพื่อที่จะนำไปเลี้ยงครอบครัวไปจุนเจือนะครับในสิ่งที่เราขาดหายไปในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้กับรัฐบาลแบบนี้นะครับ ก็อย่าไปพาดพิงเลยนะฮะเดี๋ยวของขึ้นนะครับ <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ทิ้งท้ายไว้แค่นี้ละกันนะครับก็ไม่มีอะไรมาก กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับถ้าดูแล้วมีประโยชน์ชอบใจนะครับก็อย่าลืมไปที่ แชร์ไปที่หน้า Facebook ของตัวเองนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียหมานะครับทำคลิปดีๆมีสาระแบบนี้ออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ จวดจวดอย่างเดียวไปก็ถ้าดูแล้วชอบใจนะครับก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียหมาทำคลิปดีๆนะครับออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จวดจวดอย่างเดียว